เป็นไงครับถึงซาปาแล้ว
โคตรร้อน
ควันออกปากนะบอกร้อน
อากาศร้อนมาก ร้อนเกินเหตุ
เมื่อกี้มันขึ้นประมาณกี่กิโลนะ
ห้า
ห้ากิโล โอ้โหโดนลบเข้าไป
ปิดไปเลย เฮ้ยอย่างน้อยติดลบอะติดลบแต่ว่ามันมีแบบ
นี่อ่าบิดเลย
สบาย
ก็ดี
วันนี้ลบสององศา บอกเลยว่าหำหดอะ
ตามหมุดที่พักตอนแรกเขาบอกว่าเจ็ดร้อยเมตรจากตัวเมืองสรุปเป็นห้ากิโล ทางแม่งอย่างโหด
พี่คิง มีภาษาเวียดนามเรียกหมาไหม
จ๋อจ๋อ
พี่คิง มีคนมาต้อนรับ
Big Buffalo
ถึงแล้วนะคะ
รีวิวห้องพักนะครับ นี่ อันนี้ห้องแรกของเรา มีห้องน้ำมีฮีเตอร์ เตียงห้องคุณมีนี่ด้วยนะ มีฮีเตอร์ในตัวเลยนะ
จริงอ่ะ
จริงเนี่ย นี่ไงเสียบปลั๊ก
ทุกอันเลยป่ะพี่
แต่ของห้องพี่น่าจะไม่มี ห้องพี่ก็มีฮีเตอร์เหมือนกัน ผ้าห่มอ่ะ พี่คิง
แต่ผ้าปูเขาน่ารักมากเลยเนาะ
มันเสียบฮีเตอร์ได้นะ เนี่ย มันมีปลั๊กอยู่นะ
ผ้าปงผ้าปูอะไรเขาแบบใช้ของน่ารักอะเหมือนเรื่องของ
มีรีโมทฮีเตอร์อยู่อะ เสียบนั้นแล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหน
เป็นไงวะ ร้อนไป
นอนรวม
อันนี้ก็น่ารักเนาะพี่คุณ เหมือนบ้านฮอบบิทเลย
ใช่ใช่ อืม เปิดมาก็เจอเพื่อนเลย เอ็งนั่งทับรองเท้าข้าอยู่อะ วิวหลักล้านราคาหลักร้อย เข้ามาที่นี่ห้ากิโลเจ็ดกิโลหรือเจ็ดกิโลนี่แหละครับ อ่า เส้นทางเข้ามาค่อนข้างลำบาก แต่ก็เสียค่ารถประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอง ก็ตกประมาณ สามร้อย บาท แชร์กันห้าคนนะ ชื่อของที่พัก ไม่รู้อ่านว่าอะไร คนเวียดนามนะครับ สังเกตได้ว่าจากที่ ฮานอย อ่าเขาจะมีเหมือน ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเหมือนบ้องกัญชานะครับ แต่จริงๆเขาจะไม่ได้สูบกัญชากันนะครับ มันคือสูบยาเส้น ที่นี่ที่เวียดนามกัญชาผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เขาจะเป็นไก่นะครับ หมักกับซอสหอย แล้วก็คนอร์ แล้วก็น้ำผึ้ง เอามาทาใช้ ใช้เหมือนเป็นใบ ใบที่เราไปใส่พวกสเต็กนะมาทาทาแล้วก็ย่าง เพื่อให้ไก่มีรสชาติหวาน
Hai hôm nào một chuyến, mấy người chở Đỗ Quyên ra nhà thờ.
จากที่โรงแรมเราก็ move มาที่ ในตัวเมืองซาปานะครับ น่าจะเป็นใจกลางใจกลางเมืองซาปา ด้านในจะเป็นเหมือนที่ขายของเนาะ แล้วก็เหมือนมีโชว์ด้วย เหมือนเหมือนมีโชว์ Sun World ผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดู
ต้องการไขมันจ้ะ อ่ะแล้วอยู่ในเนี้ย
ร้านยัมมี่ เป็นร้านที่มันมีทั้งอาหารอาหาร ฝรั่งแล้วก็อาหารไทยก็มีเป็นข้าวผัดอะไรเงี้ย ได้ enjoy กับการรับประทานอาหารที่มันแบบ เออเหมือนเหมือนกับบ้านเราอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปตลาด ไปตลาดแล้วก็จะไปซื้อพวก หมูเห็ดเป็ดไก่ แล้วก็ลองดูเครื่องเทศดูว่าทำอาหารไทยกินได้แค่ไหน เดินมาเหนื่อยมากนะ ดูรถติดเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดู เดินมาถึงที่ตลาดนะฮะ ก็จะมาซื้อของเอาไปทำกินตอนเย็นแล้วก็มาเจอเขา เล่นเหมือนปลา เหมือนปลาบอลบ้านเราครับ ตามงานวัดอ่ะ ก็ สรุปอ้าวตลาดปิด ผมจะไปซื้อของที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมลองเดินดูรอบๆก่อน ข้างนอก น่ะตรงกลางเลย หนึ่งถึงสิบดังๆ
ห้าหก เฮ้ย
ลุยลุย
เลย